สวัสดีครับ พามาดู Fortuner เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ นี่สวยๆเลย คันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ สองจุดเจ็ด เกียร์ออโต้ แล้วก็ โฟร์ wheel ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูดูรอบรถก่อนนะ นี่นะครับ สภาพรอบรถก็ประมาณนี้ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าคันนี้ขับดีมากนะครับ เพราะว่าไปลองมาแล้ว smooth มาก นิ่ม ช่วงล่างดีครับ อ่ะ ดูข้างใน ติดฟิล์มใหม่นะครับ ทุกบานเลย แล้วก็ ภายในประมาณนี้ มาลัย cruise control นะครับ แล้วก็มีจอด้วยนะครับ มีจอ แล้วก็มีกล้องถอยด้วยนะ ใส่เกียร์ถอยเนี่ย มันก็ขึ้นด้วยนะครับ อ่า มานี้นะครับ เลขไมล์เดี๋ยวไม่มีกุญแจเดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวพิมพ์มาให้ใต้คอมเมนต์นะ อ่า ประมาณนี้ ข้างใน คลิป สวยงามครับ นี่ เป็นยังไงนะครับ สวย สวยมากๆ เดี๋ยวราคาขึ้นให้นะครับ สนใจโทรมาเลยนะครับ นี่ไฟหน้า ครบครับ สองจุดเจ็ด นะ เครื่องเบนซิน สองจุดเจ็ด นะครับ อืม ปี คันนี้ปี สองศูนย์ศูนย์หก นะครับ อืม เบาะหลังยังอยู่ มีครบ เปิดท้ายได้หรือเปล่า อ่า ประมาณนี้ นี่นะครับ สนใจติดต่อมานะครับ ขอบคุณครับ